นี้เองนะครับ ไม่รู้เขาจะสู้ไปทำไม คุณที่คุณทำไปน่ะ เพื่ออะไรน่ะ เพื่อเอาตัวรอด ที่ทำไปคือเพื่อเอาตัวรอดต่างหาก ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นคือเอาแค่ คือพูดหาทางที่จะเอาตัวรอดอ่ะ แต่มันไม่รอด เอฟ ซี เออ มันไม่รอดนะ สั้นๆนะมันไม่รอด เออ ใช่ไหม คุณจะสู้ยังไงก็แล้วแต่มองตรงนะครับ เรื่องที่เนี่ยมันยาก เขามีกฎระเบียบระบุเอาไว้ชัดเจน มันเป็นข้อกฎระเบียบกฎหมายของเขาเลยนะครับ มันเป็นกฎระเบียบของเขา ซึ่งเขาเขียนเป็นบทบัญญัติของเขาเลย คุณจะคุณจะไปบิดเบือนนอกเหนือกว่านี้ มันบิดไม่ได้ เออ มันฝืน มันบิดไม่ได้ จริงๆ มันบิดไปฝืนกว่านี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น เออ คุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่ เอาพูดให้เข้าดี เอาเข้าตัวยังไง มันก็ผิดจากตรงนี้ไปไม่ได้ เออ ผิดออกจากตรงเนี้ยไปไม่ได้ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น นี่ชัดเจนนะครับ เราก็ย้ำกันมาไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว ก็คือแบบนี้ เออ เขาก็บอกอยู่ว่ามันไม่ได้ นอก นอกเสียจากคุณคือญาติ ญาติคือต้องคานตามกันออกมาด้วยนะ ไม่ใช่ญาติห่างๆก็ไม่ได้นะ <laughs> เออ นะ ญาติห่างก็ไม่ได้ มันต้องญาติ ญาติที่คานตามกันออกมา เออ เป็นพ่อแม่เดียวกันอย่างเงี้ย อันนี้ได้ อ่า แม่ให้ลูก ลูกก็ให้ลูกของลูกอีกทีก็คือหลาน นั่นแหละได้ ไม่มีปัญหานะครับ เขาเรียกอย่างนั้น เออ ถ้านอกเหนือกว่านั้นใช่ไหม ผิดเลย แค่นี้เองผิดเลย คุณจะอ้างยังไงก็แล้วแต่ มันก็ผิดอยู่ดี อ้างจะเข้ามานู่นนี่นั่น มันก็ผิดอยู่ดี เออ ไม่มีต้นไม้สักต้นก็ผิด <laughs> ไม่เกี่ยว ตรงนั้นก็คือป่าเหมือนเดิม ใช่ไหมช่างบอย เออ ถูกต้อง ถูกต้องครับ จะซื้อ จะขาย จะให้ จะโอน ไม่ได้ นอกเสียจากคนนั้นคือญาติของคุณ แค่นั้นเอง นอกเหนือกว่านั้นคือผิดหมดเลย ผิดเลย ไม่ว่าคุณจะอ้างเหตุผลกลใดมา มันก็ไม่ได้ เขาก็พูดชัดเจนอยู่แล้ว ก็คือวันนั้นน่ะ ก็มีคนถามหลายคนอยู่นะ เออ วันนั้นน่ะ มีคนถามหลายคนอยู่ คนฝั่งนู้นด้วย ถาม อ่า ถามป่าไม้ วันนั้นมาอยู่ด้วยกันเต็มเลยล่ะ อ่า มันก็ถามเลยป่าไม้ มันก็ถามป่าไม้เลยว่า เอ่อ ถ้าเกิดทำแบ่งกันล่ะ เอ่อ ทำแบ่งกันคนละครึ่งน่ะ ได้ไหม เขาก็บอกว่าไม่ได้ <laughs> มันก็ผิดไม่ได้ อ่า แล้ว แล้วเช่าได้ไหม เขาก็ถามอีก คนฝั่งโน้นนะ เขาก็ถามอีก เช่าได้ไหม เขาบอกเช่าก็ไม่ได้ คุณจะมา เออ คุณจะมาเลี่ยงบาลีเหรอ โอ้ เขาพูดอย่างนี้เขาสวนขึ้นมาเลยนะ เออ นะ เจ้าหน้าที่เขาสวนขึ้นมาเลย คุณจะเลี่ยงบาลีเนี่ยมันไม่ได้ เออ ยังไม่นอนตั้งแต่กลางวันนะ <coughs> ผืนป่าผืนป่าไม้มีต้นไม้สักต้นก็ถือว่าเป็นป่าสงวนถูกต้องครับผม เขาก็เรียกว่าป่าสงวนอยู่ดีเนี่ย เออยังไงก็คือของเขาก็คือเป็นป่าสงวนถูกไหม ก็เขาเป็นเจ้าของป่าสงวนนะเขาให้ที่ทำกินก็คือเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน ถ้ายิ่งไม่มีคนทำเนี่ย เอฟ ซี ถ้ายิ่งคนขาด ขาดการทำไปเนี่ยอ่าประมาณสักเป็นปีสิบปีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ยิ่งเข้าทางอยู่เลยก็ยิ่งก็เหมือนเดิมก็คือผิดอยู่ดีก็คุณบุกรุกเข้าไปทำอ่ะก็เหมือนเดิมก็ไม่ได้อยู่ดี ถึงจะเป็นเจ้าของ มีเจ้าของอยู่ แต่ที่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นป่า เออ เขายังไม่เข้าคสช.นะครับ ยังเลยนะครับยังให้ไม่ได้เออ นะ มันก็เลยผิดไง แล้วคุณจะสู้ทางไหนเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่า คนที่ผ่านมาที่เขาเคย อ่าเคยฟ้องร้องมานะทั้งหมดเนี่ย ก็มีแต่แพ้ทั้งนั้นเลย ก็มีแต่รับรับสารภาพแล้วก็โดนปรับไปแล้วก็ เอ่อคนที่สู้ก็คือศาลท่านก็ลงโทษไป แค่นั้นเองก็ลงโทษไปเลย ไม่ไม่ ไม่มีทางอื่นเขาไม่เคยพูดเลยว่า มันก็มีบางเคสที่รอดไปได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มี <laughs> ถ้าคุณทำผิดประเภทเนี้ยเขาบอกว่าทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยเออเขาบอกว่าทั่วไปเนี่ย อ่าที่ทำแบบเนี้ยเหมือนเหมือนกันทั้งนั้นเลยเขาพูดอย่างเงี้ยก็เข้าไปสวมสิทธิ์เข้าไป เอ่อเข้าไปเอาสิทธิ์ของเขาไปสวมสิทธิ์ของเขา เข้าไปบุกรุกก็คือเป็นตัวแทนไปบุกรุก เจ้าของเดิมก็คืออาจจะขายให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะขายให้ เอ่อติดเงินกันแล้วก็ยกที่ให้นู่นนี่นั่นก็คือที่เนี่ยมันไม่มีโฉนดถูกไหมนะมันไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้นเขาก็ถือวิสาสะเป็นตัวแทนเข้าไปเองเฉยๆเนี่ยเอาแบบถือวิสาสะเข้าไปเลย เนี่ย เออเขาก็บอกว่าจะเจอคดีแบบนี้เยอะมาก เออเจอคดีแบบนี้เยอะมาก แล้วถามหน่อยว่าคดีแบบนี้มันรอดไหมไม่รอดสักราย เอฟ ซี เออหาทางรอดไม่มีเลย เอฟ ซี ถ้าเรื่องป่าเนี่ยโอกาสรอดเป็นไปไม่ได้ ก็บอกแล้วไงระดับสสนะครับระดับคนที่มีอิทธิพลเยอะแยะมากมายเก่งกว่านี้หลายเท่านะ ก็แพ้หมด ไอ้ไอ้คนที่บอกชนะเชลเชลเนี่ย นะ แพ้ยังไงก็แพ้แอดกล้าพูดในล้านเปอร์เซ็นต์อะเชลเชลเนี่ย ชนะใสๆอะไรอย่างเงี้ย นะแพ้หมด เออ ขนาดอันเนี้ยนะโอกาสชนะมีอยู่แล้วแต่เขายังให้แพ้นับภาษาอันนั้นไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่คำพูดเอกสารอะไรก็ไม่มีมีแต่คำพูดอย่างเดียว เออแล้วจะแพ้ไหมไม่ต้องถามเราแพ้ไหมมันแน่นอนมันแบเบอร์มาเลยล่ะ แบเบอร์มาแพ้ได้แน่ เห็นไหมชัดเจนไหม คือคุยยังไงมันก็เป็นแบบเดิมอยู่ดี เออ เออ ใช่ไหม จัดไว้สักสิบไร่เลย <laughs> จัดไว้ป้าจิ๊บจะเอาใช่ไหมสิบไร่เลยเหรอโอ้โหเล่นเยอะเหมือนกันนะป้าจิ๊บนะเล่นเยอะเหมือนกันนะ เออสิบไร่ไม่น้อยนะ เออขนาดสองงานอ่ะยังโดนนะ เอฟ ซี สองงานยังโดนน้ำภาษาอะไรตรงนั้นจะเหลือเหรอ ไม่เหลือสักงานคือ ร้องตรงไหนโดนตรงนั้นน่ะถ้ามีหลักฐานอ่าเราย้ำตรงนี้นะ ร้องตรงไหนโดนตรงนั้นถ้ามีหลักฐาน เออ แล้วแอดว่าคนที่ร้องเนี่ยเขาก็ต้องการันตีว่ามันต้องชัดเจนแล้วมันต้องมีหลักฐานถูกไหม ไม่ใช่จะไปฟ้องร้องจะไปร้องเรียนเขาลอยๆโดยที่ไม่มีหลักฐานมันไม่ได้ เขาต้องมั่นใจว่ามันต้องเป็นหลักฐานมันต้องมีหลักฐานแน่ชัด เออมันต้องชัดเจนไม่ใช่ว่า เรามีรูปถ่ายใบเดียวเนี่ยจะไปฟ้องเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้นะมันก็ยากนะมีรูปถ่ายใบเดียวเนี่ย นะ แค่ไปรูปถ่ายเฉยๆไม่ยังไม่แน่ชัดเนี่ย แต่อันนี้มันชัดเจนก็คือเขาเขารายงานเองนะนะ เออเขาอธิบายของเขาเองเป็นแบบนู้นทำแบบนี้ทำยังไงแบบไหนเนี่ยเขาอธิบายเองอันนั้นนั่นแหละมันเป็นการมันเป็นการการันตีว่า คุณทำหลักฐานของคุณเองไว้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันชัดเจนไหมนั่นแหละ ชัดเจนที่สุดแล้ว เอฟ ซี เพราะฉะนั้นมันมันไม่มีทางหรอกแอดพูดได้เลยไม่มีทางยาก ยากมากบอกได้เลย อ่า แพ้อย่างเดียวแอดพูดได้เลยไม่มีทางเลือกอื่นนะ <laughs> เออ ใช่ไหม ใช่คลิปแม่ใช้ได้จริงมันใช้ได้สิคลิปของเขาเองเนาะมันมันไม่มีคลิปอย่างอื่นหรือคลิปของเขาเองทั้งนั้นแหละ ก็คือหลักฐานก็ของเขาเอง จะไปโทษใครได้เขาเป็นคน present เองอ่ะจะโทษใครได้ไหมไม่ได้ เขาเป็นคนอธิบายเองด้วยนะครับ เออเป็นคนบรรยายเองด้วยว่าทำแบบไหนทำแบบ การเกษตรทำยังไงตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ทำแบบไหนยังไงเขาก็ เขาก็จะแพนกล้องไปดูทั่วไปหมดว่าแพนกล้องตอนนี้ทำอะไรอยู่ยังไงอันนั้นน่ะมันเป็นหลักฐานหมดแล้ว แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ถ้าส่งไปให้เจ้าหน้าที่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำอะไรก็ถือว่าหนึ่งห้าเจ็ดเลยนะ ถูกไหม อ่าเป็นกลายเป็นหนึ่งห้าเจ็ดไปเลย อ่าชัดเจนไหม เป็นหนึ่งห้าเจ็ดเลยอืม ใช่ไหมมีหลักฐานสิ <laughs> อันนั้นน่ะอาจจะไม่มีหลักฐานแต่อันนี้มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ยังไงก็มีเออก็หลักฐานของเขาเอง เออก็ตายด้วยหลักฐานตัวเองนี่แหละไม่ได้ตายเพราะอะไรตายเพราะหลักฐานตัวเองนี่แหละชัดเจน เพราะฉะนั้นคุณจะไปเลี่ยงบาลียังไงก็แล้วแต่คุณน่ะยังไงก็เลี่ยงไม่ได้แอดพูดได้เลยถ้ามันมีหลักฐานชัดอย่างนั้นน่ะมันก็จบ ใครจะมาเถียงโอ้ยมันเถียงจนฟันนี่เหลืองไปเลยก็แล้วแต่เถอะนะเถียงก็เถียงไป เออเขาบอกแล้วว่าไม่มีใครชนะสักสักรายเลย เออไม่มีใครชนะสักรายมีแต่แพ้หมด ไม่ว่าคุณจะยอมรับหรือคุณจะสู้ แพ้อย่างเดียว แพ้แบบล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ซึ่งเขาก็บอกอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาที่เขาทำมาเนี่ย เออทำมาทั้งทั่วประเทศเนี่ยไม่มีใครรอดสักรายอะ อะแล้วก็ไม่มีใครสู้ด้วยน้อยคนที่จะสู้มีสู้เหมือนกันแต่ก็สู้แล้วก็แพ้อยู่ดี ชัดเจนไหม เอฟ ซี อธิบายยังไงพวกนั้นเขาไม่เชื่อหรอก เอาให้ได้ให้ขึ้นไปสู่เข้าสู่กระบวนการไปดีกว่าแล้วค่อยจะรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างที่เราพูดเราไม่ได้มา ไม่ได้มาพูดเพื่อให้เชื่อหรืออะไรนะให้ดูเราพูดให้เห็นว่าอันนี้มันเป็นแบบไหนถูกยังไงผิดยังไง อ่าอธิบายให้ดูให้ฟังกันแค่นั้นเองว่าผิดแบบไหนถูกยังไง เอ่อถูกคือยังไงผิดยังไง ก็ชัดเจนก็คือว่า ถ้าคุณไม่ใช่ญาติของเขา คานตามกันออกมาเนี่ยผิดเลย ไม่ว่าคนคนนั้นจะยกให้ หรือแสดงความยินดีให้ทำทุกอย่างที่ให้ซึ่งไม่ใช่ญาติก็ไม่ได้เขาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะผิด ซื้อขายไม่ได้อยู่แล้วซื้อขายมันผิดอยู่แล้วให้ฟรีๆยังผิดเลย <laughs> เออให้ฟรีๆยังผิด เออเอาง่ายๆนับภาษาอะไรนะครับเออจะว่าไม่ผิดมันเป็นไปไม่ได้ คุณจะเลี่ยงบาลีบอกโอ้มันผิดแค่ เออแค่กฎระเบียบเล็กๆน้อยๆมันมีกฎระเบียบที่ไหนเขาบอกว่ามันผิด ผิดอาญาเลยนะ เอฟ ซี มันเป็นอาญา อาญาแผ่นดินมันยอมความไม่ได้ เออคุณจะมาบอกว่ากฎระเบียบคุณไปดูกฎหมายข้อไหนมาวะเนี่ย <laughs> ฮะ จะสู้ให้ชนะเนี่ยสู้ยังไงวะเนี่ย เออผิด ผิดมากลดให้มันเป็นผิดน้อยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสารภาพ เออ จากหนักก็เบาลงมานิดเดียวนะไม่ได้เยอะนะนิดนึง อ่าถือว่าคุณทำผิดแล้วคุณยอมรับเอง นะแต่ตอนนี้นะเอาพูดง่ายๆนะ คนที่ทำคนที่ทำคดีนี้นะแอดบอกเลยเลยว่า เริ่มคิดหนักแล้ว เขาก็รู้ตัวเขาเองอยู่แล้วว่ามันจะออกมาในรูปแบบนี้ เอฟ ซี เออเขารู้ตัวเขาเองอยู่แล้วว่าเขาจะออกมาด้วยรูปแบบนี้แล้วถามว่า เสียเงินไปทำไมแพงๆอ่ะ อะ เออเสียเงินไปทำไมแพงๆ ชัดเจนไหมเออ เปลี่ยนเรื่องอยากฟังเขมร เป็นยังไงเหรอใจเย็นๆเดี๋ยวได้ฟัง <laughs> เออเดี๋ยวได้ฟังแป๊บหนึ่งเอาเคลียร์เรื่องนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เออเอาสักเอาสักอีกนาทีอะนะ เอาสัก สิบกว่านาทีนะเออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเรื่องนะครับสิบกว่านาที เดี๋ยวบอกได้เลย เอฟ ซี นะยังไงคุณก็แพ้อยู่ดีนะเออแพ้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ มันไม่มีประโยชน์ที่จะสู้ คุณสู้ไปคุณก็แพ้เดี๋ยวคุณก็ไปยอมรับข้างบนอยู่ดี จะไปโยนหินถามทางเหรอยังไงเขาก็บอกว่าคุณก็แพ้คุณก็ยังไงคุณก็ผิด เพราะว่ากฎหมายมันบอกมาแบบนั้น คุณจะไปฝืนกฎหมายนอกจากคุณไปแก้กฎหมายใหม่ใช่ไหม เท่านั้นเองคุณไปแก้กฎหมายใหม่โอเค เออแก้ให้มันไม่ผิดอ่ะ คุณก็ต้องไปแก้กฎหมายไงถ้าคุณไม่แก้กฎหมายก็ผิดอยู่ดีเพราะตามกฎหมายเขาเขียนไว้แบบนั้น เขาระบุไว้เลยว่าถ้าไม่ใช่ญาติผิดเลย เออ ไป <laughs> โอ้โหก็ชวนไปแต่เขมร <laughs> ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะเออ บอกได้เลย เอฟ ซี นะมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับบอกได้เลยมันชัดเจนเรื่องนี้นะ ยังไงก็ผิดพลาดอยู่ดีเออแล้วก็อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี นะ เออให้เขา ให้เขายอมรับไป เออไม่ว่ายังไงก็รับสารภาพไปดีที่สุด อ่าหนักก็เป็นเบาลงมา สักหน่อย อ่าเห็นไหม มันก็มีแค่นั้นแหละคุณจะทำยังไงก็สุดแล้วแต่ ยังไงก็ผิด พลาดแล้วก็แก้ไขไม่ได้อยู่ดี อ่าตามนั้นเลยนะครับ นั่นแหละ มันถึงจะจบไงถ้าอย่างนั้นไม่จบหรอกคุณจะคิดว่าคุณจะเก่งให้เก่งยังไงก็แพ้อยู่ดี